It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไทยด้านล่างครับ
ถ้าเดย์แชมป์เดย์ขึ้นที่ 6
ใช่ครับ ตอนนี้แข่งเราขออีก3 kill นะ mission เนี้ยขออีก3 kill อย่างน้อยขอที่ 2คิด
complete เลย
complete แล้ว
แต่ว่าตัวแปรสำคัญอยู่ที่
โอ้
BN ด้วยเพราะ BN ตามหลัง Attack All Around อยู่3 kill พี่เบน
ใช่ใช่ครับก็ยังประมาทไม่ได้แต่ว่าตอนนี้แถวเรากำลังงัดกับ
วิวงใบมิดสวยว่ะ ว่าวงมีดีขึ้นบนว่ะ
BN อยู่นะส่วนเดทเรทครับใกล้กับฟลัดมากที่สุดแล้วน้องฝ่ายมาเดียครับ
บิด ดีดมาหา MiTH แหละหมายถึงว่าดีดขึ้นบิดดีดมาหา MiTH อะ
มีโอกาสที่จะงัดกับเซเบรัสอยู่ครับพี่ชนฮะ
คงไม่ไปทาง BN หรอกมั้ง
เอาครับแล้ววงกำลังจะอัปเดตตอนนี้ครับไปในเฟสที่ 7 นะครับผมอัปเดตไปบ้าง เดเทเกมมิ่ง
เฮีย
MiTH Attack All
แม่ เบต้าวงบ้านจริงๆอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเลือกบ้านถูกคือแบบ ที่แพทนี้คือแบบถ้าเลือกบ้านถูกคือมันของจริงเว้ย
ทางฝั่ง
มันไม่ได้ผมไม่ได้พูดเล่นๆด้วยว่าเบต้าบ้านผมเก็บจากข้อมูลมันคือบ้านจริงๆ มันคือเมตาบ้านอะบ้านหลังไหนคือบ้านที่สวยสุดในวงท้ายๆจะบีบเข้าบ้านหลังนั้นเลยบีบอยู่นั่นแหละจนแม้กระทั่งวง7วง8ถึงจะแบบถึงจะเริ่มออกอะเข้าใจปะ
ไหลมาขอ
น่าจะทางสะดวกเลยครับกำลังจะกระโดดขึ้นมาแล้วแฟบครับมาน้องใส่ Duckmanz Ezqelusia สวนแฟบไปเหมือนกัน Ezqelusia ปิดคิวแฟบไปสวยๆเลยครับ
เอาหน่อยวะพี่กิน
โอ้โห trade กันไป trade กันมาตรงนี้แอคแท็กเราเดินหน้าต่อเนื่องมากะจะปิดถึงแชมป์เลยหรือเปล่าปาสโมว่ามีมาแบบนี้ยังไงต่อโดนยิงคอใส่มาจากด้านของเดเทเกมมิ่งมาหนูลินยิงคอใส่มาพีไฟใส่อีกหนึ่งรอบและ ThanawatTH ครับแต่น้องของไฮแม็กครับโลกไปเหมือนกันบริเวณบนเนินเขาครับผม
สวยจ้า
โอ้แล้ว BN เขา reset กันมาได้ครับแล้วดูหนูลินทำมันน้องใส่ทางฝั่งไซมอนที่หนึ่งครั้งธนวัฒน์ครับปิดคิวฮะซูซังไปทางฝั่งเซเบรัสจบอันดับที่ 6
หมดดิ จ่ายอย่างเอา 5 ตัวมึงจับนู่นดิโอ้
ต่อเนื่องกันเลยครับตรงนี้เดินหน้าต่อ
my god
ของกลุ่มมาอูต้นไม้มันเล็กเกินไปครับก้อนเอเป็นเซตโบลตอฟใส่หน้าของหนูลินโลกไปเหมือนกันแฟดตัดน้องว่าเป็นกลุ่มต่อเนื่องกันเลยมาจังหวะนี้ปู่ชิวครับซ้ำกลุ่มหมดเกมไป
กูเห็นแต่ kill feed เนี่ย ทำไมวะทำไมเรายิงถึงไม่จับวะ
โอ้โหโอกาสตรงนี้ครับมันต้องประทะกันจริงๆฮะเข้าใจเลยครับแต่ว่า BN ฮะ
โอ้แล้ววงลงบ้านไหนเฮียเมตาบ้านกูจะหลุดว่ะ
ยัง regroup กันอยู่
โอ้โห
3 คนและดึงขึ้นมาได้แล้วจะวิ่งใส่มาธนวัฒน์ไปน้องใส่เจเยอร์แต่ว่าน้องฝั่ง BN กำลังจะวิ่งเข้าใส่เป็นคิวเจเยอร์ไปเลยฮะเอ็มไอเทสจบอันดับ10แล้วตรงนี้กำลังจะซ้ำไปก๊อตเอ็ดครับผมมาซ้ำทางฝั่งของนูรินไปแฟดฮะมาน้องใส่ก๊อตเอ็ดไปธนวัฒน์ครับมาซ้ำคิวเจมไปเซฟไปน้องใส่แฟลต
โอ้โห trade กันแบบยับเหมือนกันครับแอตแทกออราวจบอันดับที่ 5 ไปจังหวะนี้มาฟิวรี่เหลือแค่ 1 นอนรออยู่ครับไซมอนทียังไงครับไซมอนรออยู่ดึงคอเสื้อเพื่อนขึ้นมาก่อนแฟดครับแม่ไม่น่าจะไหวแล้วครับเหลือแค่ปู่ชิวครับเดเทเกมมิ่งแฟนแคมขึ้นมาหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมครับใครอยากจะร่วมในแฟนแคมก็สามารถติดตามได้ในโพสต์นะครับผมใน
ทำไมตอนเรายิงข้างบนไม่จับวะ งงวะ กูไม่เห็นใครไม่เห็นการจับมิดนานแล้วอะ
Facebook จะมีลิงก์ให้เข้าอยู่หรือว่าในแชทนะฮะแต่ละแชทเลย
ใช่ครับ นี่แต่ละคนก็ดีใจกันไปแต่ว่า
ฝัดปล่อยกันฝัดปล่อยกันไปฝัดปล่อยไปฝัด
น้องตรงกลางเนี่ย ดูค่อนข้างเครียดเหมือนกัน
ผมว่าน่าจะหลับอยู่ฮะตอนนี้
ผมว่าเขาน่าจะเครียดครับแล้วฟรัดครับฟรัดฮะตรงนี้เป็นหนามยอกอกของทางฝั่ง MiTH ครับ
โอ้โหอย่าเพิ่งเข้าบ้านเดียวกันนะครับผมเดเทเกมมิ่งเอาอีกแล้วผม
อุ้ยจ่าเดินแล้ว จ่าเดินแล้ว
BN United รอบนี้รอบที่แล้วเป็น UNP นะครับผม
คือไม่เห็นจอ MiTH อะกูยังไม่เห็นจอ
มาดูครับ BN ครับ 7 kill ไปแล้วจะ
MiTH เลยอะ
smooth และส่งตัวเองขึ้นที่ 1 หรือเปล่าสำหรับทางด้านของ BN United ครับ
ไม่ใช่จับอย่างนี้ นี่แหละเนี่ย
ใช่ครับใครก็ได้ฮะเดเทด
เอาหน่อย
MiTH ครับแต่ว่าตำแหน่งของ
โอกาสมาแล้วเว้ย
BN ก็ประมาทไม่ได้นะเพราะว่าตำแหน่งของเดเทดเหลือแค่2เท่านั้นเองจะ
ปิดแชมป์ไปสวยๆแต่กูเอาเมาส์ไปไกลๆก่อนทุบโดนเมาส์
trade อะไรมันก็ต้องเสี่ยงครับ
เอาครับฟิวรี่ครับออสเตรเลียครับฟรัดครับเหลือแค่คนเดียวครับความหวังของออสเตรเลียเลยตอนนี้
มาละ มาละ พลังกูมาละ
อ่ะ ดูฮะวงเฟสที่8กำลังจะชนแล้วอีก10 กว่าวินาทีตรงนี้ครับพี่ชนฮะต้องบอกเลยว่ามันออกได้ทุกหน้าเลยนะพี่ชนนะ
เหี้ยวง meta บ้านของจริงปะ บอกเลยว่าแม่งวงบ้านเว้ย มันคือวงบ้านอะ
ใช่ครับคือหลังคาบ้านยาวหรือเปล่าครับสำหรับ
แพทนี้คือวงบ้านเลยเลือกบ้านถูกคือวงจบหน้าบ้านแน่นอนอะ
MiTH ครับ ป่องไฟเนี่ยยังพอบังได้อยู่นะสำหรับบ้านยาวครับจริงๆแล้วคู่นี้
ก็ต้องรอดูฮะจะมีซานตาคลอสเกิดขึ้นหรือเปล่า
ลงปล่องไฟไม่ได้ครับเกมนี้ครับท่อตันนะโทษที
โอ้วงจบกลางบ้านนี่ เฮ้ย เอาเกินวงอะ
โอ้ยแล้ว โบมบีบมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่ากลางสุดๆเนี่ยแป๊บนึงนะผมขอลุกไปดูหน้าจอก่อน <laughs> เดาดูยากเลยฮะแต่ผมให้ BN ใกล้สุด
ถ้าแชมป์ขึ้นมาอันดับ
กลางๆครับตรงนี้ครับ BN รอรับมือตรงนี้ครับหลังจากที่
6 คิวน่าจะแซงได้
รับมือมาอย่างหนักหน่วงนะครับแล้วก็ reset ขึ้นมาได้ 3 คนนะครับคุณผู้ชมครับเอาครับกลางวงนี่ครับ
MSC ได้ไม่6 ก็7 ใช่
รถของแฟตนี่แหละครับผมกลางวงที่สุดครับกล้อง close up มาให้ดูแล้วทางด้านของ MiTH เข้าบ้านยาวกันก่อนครับ
จะ
แม่เพิ่งทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะสำหรับทับกล้องนะเพิ่งเห็นนะเมื่อกี้ต้องบอกจริงว่าดูกันยากฮะ
เคลียร์หลังคาสวยปิดเลยเล่นฝั่งเดียว
และดูธนวัฒน์ MiTH วิ่งมาชาร์จบ้านแล้วแต่บ้านนี้
ถ้าเคลียร์หลังคาสวย
มีใครไหมไม่มีครับ
เคลียร์ได้เปรียบสุด
แหมไม่มีใครถือโฉนดไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วดูครับฟลัดอยู่นอกตัวอาคารคนเดียวเท่านั้นบริเวณเนินต่ำด้านนอกมาธนวัฒน์อย่างที่บอกเลยขึ้นมาครับใช้ high ground ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าต้องปิดมุมเหมือนกันต้องระวังนะครับผมในการยิงช้อนขึ้นมาครับบนหลังคาบ้านนะ
โอ้แล้วดูไซมอนทีง้างสโมกค้างอยู่ฮะ จะโอ้โหบอ้กเลยว่าโคลอเซียมอะตรงเนี้ยมาลุมมา
โอ ย
นี่
ตุ้มแน่นอนเฮ้ย Ezqelusia
เฮียรอดมาได้ไงถึงวงนี้วะ MiTH เราอะ
แม่สอนน้องจีนมาตรงนี้
ฮะทำไมฮะ
ผมสอนน้องจีนมา
เฮีย MiTH เรามาได้ไงถึงวง
สอนอะไรมาฮะ
ขึ้นไปหลังปล่องไฟ
นี้วะโคตรเจ๋งอะ
แล้วหลังจากนั้น
มึงเห็นวงปะ
ในยามคับขัน
ไอ้เฮีย
แค่นั้นแหละ นะครับผมเพราะว่าเป็นจุด high ground ที่สุดครับคุณเป็นดูฮะ
MiTH ลงบนซ้าย
ใช่
เนี่ยครับ
สุดวงลงขวา
ฮะ
แล้วก็รอรับมืออย่างเดียวเพราะว่า BN ต้องตีทางด้านของเดเทกันก่อนครับรวมไปถึงฟิวรี่ต้องเข้ามากลางวงครับ
ล่าง MiTH มาถึงนี่ได้ไงอะ มาถึงนี่ได้ไง แม่เกมนี้แชมป์นะ
เนี่ยผมบอกให้นะฝัดเก็บไปทั้งสองจบแล้วที่เหลือก็คือลุ้นไทยเอา
บอกเลยว่าโต๊ะกับมือเนี่ยได้ซ่อม
ครับ
ฝัดเพื่อน
ทั้งคู่อะ
เราเป็นเพื่อนกันนะ
แม่
โอ้
นี่ไงเพื่อน
โอเคโอเคโอเค
โห
เหรอปู่ชิวบอกไม่ใช่เพื่อนผมตัดไปก่อนเลยแล้วกันฟิลลี่จบอันดับ4เหลือ3ทีมครับคุณผู้ชมครับไทย2ทีมอีกแล้วครับผมเวียดนามทีมหนึ่งเอาครับผมไทยแลนด์คอนเนคชั่นหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับมารอดูกันต่อครับแฟลตครับกาโมโรตอฟรออยู่แล้วในการได้บ้านของBN
โอเค
นะครับผม
โอ้ WN 36% นะครับ MiTH 24% ครับส่วน Day Trade 22% และเซสครับ
เมื่อโอ้โหมันระเบิดแล้ว
ผมบอกเลยว่า
ง้างเนตเซตเนตมาเฮ้ยเห็นโจรมุมตึกธนวัฒน์หลบทันมันเป็นซอกฮะ
ไป
ทีมไทย 100% นะตาเนี้ยข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปดูเลย
โอ้ยใจเต้นว่ะใจเต้น ใจเต้นชิบหาย
รอดูฮะอยากให้เป็นไทยอยู่แล้วอยากให้เป็นไทยมากๆครับ
อุ้ยแบบปึ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยอะตึ๊บแบบตึ๊บของจริงอะ
โอ้ยคือ BN นะมันเล่น
เอาครับ
BN ก็มีโอกาสได้แชมป์จริงฮะพี่ชนฮะถ้า3ไก่นะเพราะฉะนั้นเขาสุดใจแน่นอนอยู่แล้วฮะ
โดดขึ้นหลังคาไปทีวัฒนวัฒน์บอกแหมมันมี
เย็ดแม่
เฮ้ย
กระโดดขึ้นมายืนบนหลังคาบ้านมันซะเลยจังหวะนี้เอาดิ
เย็ดแม่ เอาเฮียไม่แชมป์ไม่
ยังไงอะตรงนี้มารออยู่ด้านล่างครับชั้น1ชั้น2ชั้น2เดเทชั้นล่างสุดเป็น
เอ้ยไม่กล้าพูด
BN หลังคาบ้านมีอีก2จังหวะนี้มาถือมาแล้ว S12K
เฮียจ่า โอ้ย ใจเต้นใจเต้นใจเต้นตึ๊บตึ๊บเลยตึ๊บตึ๊บเลยครับ
โอ้โหเอาครับผมหาตัวกันอยู่
จังหวะนี้ต๊บตึ๊บเลยครับผม
หากันไม่เจึอเอาครับแหมเราอยู่คนละชั้นนะผม
เปิดประตูออกมา Duckmanz ยกกำลัง Duckmanz เป็นน็อกก้อนเอมาหนึ่งคนเอาแล้วฮะ
โอ้โห
BN เหลือ2เอาแต่ Duckmanz ตกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น่าจะต้องมายึดตำแหน่งตรงกลางก่อน
เอา
Duckmanz จะทำได้หรือเปล่าก้อนเอไหล
โอ้
สวย
ต่อลงไปลง
ย
ตัวเดียว
มา Duckmanz เป็นน็อกเซตได้อีกหนึ่งคนแล้วจังหวะตรงนี้ต่อเนื่องกันมาหรือเปล่าเซตเอ้ยแล้ววงบีบมาแบบนี้
เอา เอา เอาโอ้ย โอ้ย
ลงมาปูชิวน็อก Ezqelusia ไซบอนทีตายวงไป Duckmanz น็อกเซตปูชิวเหมือนกัน
ยังไงเรียบร้อย
โอ้ ย
MiTH ครับผม 14 คิว
เฮีย แม่
โอ้โหโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่7เลยครับ
โอ้
โอ้โห เอาครับผมคุณผู้ชมครับจับมาตรงนี้คือ UNP ครับผมยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังครับพวกเขาเนี่ยได้ที่1นะพี่เบนครับ
แม่ทำได้
ก็ต้องบอกแล้วแหละว่าทาง
นั่งลุ้นอยู่เนี่ย3 คนนะครับคุณผู้ชมครับเอาครับกลางวงนี่ครับ
ใช่
รถของแฟตเนี่ยแหละครับผมกลางวงที่สุดครับกล้อง close up มาให้ดูแล้วทางด้านของ MiTH เข้าบ้านยาวกันก่อนครับ
ขึ้นหลังคา
แม่
สวยเลยขึ้นหลังคา
ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะสำหรับจับกล้องนะเพิ่งเห็นนะเมื่อกี้ต้องบอกจริงว่าดูกันยากฮะและดูธนวัฒน์ MiTH วิ่งมาชาร์จบ้านแล้วแต่บ้านนี้มีใครไหมไม่มีครับ
ขึ้นหลังคาเพื่อน
แหมไม่มีใครถือโฉนดไว้นะครับผมคุณผู้ชมครับแล้วดูครับฟลัดอยู่นอกตัวอาคารคนเดียวเท่านั้นบริเวณเนินต่ำด้านนอกมาธนวัฒน์อย่างที่บอกเลยขึ้นมาครับใช้
แชมป์แล้วขึ้นหลังคาเร็ว สวย สวยบี
high ground ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าต้องปิดมุมเหมือนกันต้องระวังนะครับผมในการยิงช้อนขึ้นมาครับบนหลังคาบ้านนะ
โอ้แล้วดูไซมอนทีง้างสโมกค้างอยู่ฮะ จะโอ้โหบอกเลยว่าโคลอเซียมอะตรงเนี้ยมาลุมมาตุ้มแน่นอนเฮ้ย
นี่
Ezqelusia
แหมสอนน้องกรีนมาตรงนี้
อะทำไมฮะ
ผมสอนน้องกรีนมา
สอนอะไรมาฮะ
ขึ้นไปหลังปล่องไฟ
แล้วหลังจากนั้น
ในยามคับขัน <laughs> แค่นั้นแหละนะครับผมเพราะว่ามันเป็นจุด high ground ที่สุดครับคุณเบนดูฮะเนี่ยครับแล้วก็รอรับมืออย่างเดียวเพราะว่า
ใช่ฮะโอ้โห
BN ต้องตีทางด้านของเดเทกันก่อนครับรวมไปถึงฟิลลี่ต้องเข้ามากลางวงครับ
เนี่ยผมบอกให้นะฝัดเก็บไปทั้งสองจบแล้วที่เหลือก็คือลุ้นไทยเอา
ครับ
ฝัดเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันนะ
แม่
โอ้
นี่แกเพื่อนเหรอปู่ชิวบอกไม่ใช่เพื่อนผมตัดไปก่อนเลยแล้วกันฟิลลี่จบอันดับ4เหลือ3ทีมครับคุณผู้ชมครับไทย2ทีมอีกแล้วครับผมเวียดนามทีมหนึ่งเอาครับผมไทยแลนด์คอนเนคชั่นหรือเปล่าครับจังหวะนี้ครับมารอดูกันต่อครับแฟลตครับกาโมโลตอฟรออยู่แล้วในการได้บ้านของ
โห
BN นะครับผม
โอ้ WN 36% นะครับ MiTH 24% ครับส่วน Day Trade 22% และเซสครับ
ผมบอกเลยว่า
ง้างเนตเซตเนตมาเฮ้ยเห็นโจรมุมตึกธนวัฒน์หลบทันมันเป็นซอกฮะ
ทีมไทย100%ครับตาเนี้ยข้างล่างเนี่ยไม่ต้องไปดูเลย
รอดูฮะอยากให้เป็นไทยอยู่แล้วอยากให้เป็นไทยมากๆครับ โอ้ยคือ
เอาครับ
โดดขึ้นหลังคาบ้านสองชั้นได้นะเว้ย
BN เขาแชมป์ แชมป์วีครับพี่ชนฮะแชมป์ไก่นะเพราะฉะนั้นเขาสุดใจแน่นอน
เร็วเข้า ใช่
โดดขึ้นหลังคาไปทีว่าธนวัฒน์บอกแหมมันมี
ใช่ไอบี
เฮ้ย
กระโดดขึ้นมายืนบนหลังคาบ้านมันซะเลยจังหวะนี้เอาดิยังไงอะตรงนี้มารออยู่ด้านล่างครับชั้น1ชั้น2ชั้น2เดเทชั้นล่างสุดเป็น
สวย แชมป์ แชมป์ร้อย
BN หลังคาบ้านมี2จังหวะนี้มาถือมาแล้ว S12K โอ้โหเอาครับผมหาตัวกันอยู่
ยูฮูยูฮู
หาก็ไม่เจอเอาครับเนี่ยเราอยู่คนละชั้นครับผม
แชมป์แชมป์แชมป์โอ้โหแต่มันนัววงอะดิ
เปิดประตูออกมา Duckmanz โบติดหลังดักแมนเป็นน็อกก้อนเอเป็นหนึ่งคนเอาแล้วฮะ
นี่ไง เอาไป 2 เม็ด
โอ้โห
BN เหลือ2เอาแต่ดักแมนตกมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น่าจะต้องมายึดตำแหน่งตรงกลางก่อน
เอา
Duckmanz จะทำได้หรือเปล่าก้อนเอไหลตายวงไปลงมา
โอ้ย
สวย
Duckmanz ไปน็อกเซตได้อีกหนึ่งคนแล้วจังหวะตรงนี้ต่อเนื่องกันมาหรือเปล่าเซตเอ้ยแล้ววงบีบมาแบบนี้โดน
เอา เอา เอาโอ้ย โอ
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
มา
เฮ้ยเฮ้ย
Ezqelusia ไซบอนทีตายวงไป
สวยบี
Duckmanz ต้องใช้ปูชิวเหมือนกัน
ยังไงเรียบร้อ
โอ้โห
สวย
ย
ไอสัตว์
MiTH ครับผม14 คิว
ได้ที่7
โอ้โหโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่7เลยครับ
โอ้โห
อันนี้แชมป์วีค
เอาครับผมคุณผู้ชมครับจับมาตรงนี้คือ UNP ครับผมยูนิคอร์นฟีนิกซ์ดานังครับพวกเขาเนี่ยได้ที่1นะพี่เบนครับ
อย่างน้อยก็มีเงิน
ก็ต้องบอกแล้วแหละว่านั่งลุ้นอยู่เนี่ยใช่นี่เขาเพิ่งรู้ผลนะก็
เล่นเหมือนที่กูบอกก็ดีเหมือนกันนี่หว่า เอาจริงๆแล้ว
ไอ้เหี้ย
แสดงความดีใจนะฮะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าทีมไทย
มันต้องขึ้นหลังคา
ทำเต็มที่แล้วนะครับอยากให้แฟนคลับชาวไทยให้กำลังใจ
แม่งทำเหมือนที่กูบอกทุกอย่างเลยไอ้เวน
ครับดีที่สุดคือให้กำลังใจนะครับนี่มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
ยังเหลืออีก2 week ด้วยกันแล้ว phase แรกฮะมันเป็นเงินรางวัลแบบเงินแบบล้นถุงอะ
ถือว่า รู้จักกันมานานจริงแค่นั้นแหละ
นะฮะใน phase ท้ายๆครับบอกเลยว่าอันดับท้ายๆเนี่ยสำคัญที่สุดนะ phase 2 phase 3เนี่ย
โอเคครับฟลัดอยู่นอกตัวอาคารคนเดียวเท่านั้นบริเวณเนินต่ำด้านนอกมาธนวัฒน์อย่างที่บอกเลยขึ้นมาครับใช้
สวย
high ground ให้เป็นประโยชน์แต่ว่าต้องปิดมุมเหมือนกันต้องระวังนะครับผมในการยิงช้อนขึ้นมาครับบนหลังคาบ้านนะ
โอ้โหแล้วดูไซมอนทีง้างสโมกค้างอยู่ฮะ จะโอ้โหบอกเลยว่าโคลอเซียมอะตรงเนี้ย
มุมสวยสัตว์
นี่
มาลุมมาตุ้มแน่นอนเฮ้ย Ezqelusia
แหมสอนน้องกรีนมาตรงนี้
ฮะทำไมฮะ
ผมสอนน้องกรีนมา
สอนอะไรมาฮะ
ขึ้นไปหลังปล่องไฟ
แล้วหลังจากนั้น
ในยามคับขัน <laughs> แค่นั้นแหละนะครับผมเพราะว่าเป็นจุด high ground ที่สุดครับคุณเบนดูฮะเนี่ยครับแล้วก็รอรับมืออย่างเดียวเพราะว่า
ใช่ฮะโอ้โห
BN ต้องตีทางด้านของเดเทกันก่อนครับรวมไปถึงฟิวรี่ต้องเข้ามากลางวงครับ
ให้เป็นไทยมากๆครับ โอ้ยคือ
เอาครับ
BN นะมันเล่น BN ก็มีโอกาสได้แชมป์วีครับพี่ชนฮะถ้า3ไก่นะเพราะฉะนั้นเขาสุดใจแน่นอนอยู่แล้วฮะ
โดดขึ้นหลังคาไปทีวัฒนวัฒน์บอกแหมมันมี
อุ้ย ต่อขึ้นหลังคาเขา สุด
เฮ้ย
กระโดดขึ้นมายืนบนหลังคาบ้านมันซะเลยจังหวะนี้เอาดิยังไงอะตรงนี้มารออยู่ด้านล่างครับชั้น1ชั้น2ชั้น2เดเทชั้นล่างสุดเป็น
จัด ต้องแชมป์แล้ว
BN หลังคาบ้านมีอีก2จังหวะนี้มาถือมาแล้ว S12K โอ้โหเอาครับผมหาตัวกันอยู่หาก็ไม่เจอเอาครับแหมเราอยู่คนละชั้นนะผม
เปิดประตูออกมา Duckmanz วงปิดหลัง Duckmanz เป็นน็อกก้อนเอมาหนึ่งคนเอาแล้วฮะ
สวย
โอ้โห
BN เหลือ2เอาแต่ Duckmanz ตก
เอา
ตรงมาก่อน
มาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่น่าจะต้องมายึดตำแหน่งตรงกลางก่อน Duckmanz จะทำได้หรือเปล่าก้อนเอไหลต่อ
โอ้ย
สวย
ไหลออกมา Duckmanz เป็นน็อกเซฟได้อีกหนึ่งคนแล้วจังหวะตรงนี้ต่อเนื่องกันมาหรือเปล่าเซฟ
เอา เอา เอา
เนลง
เอ้ยแล้ววงบีบมา
โอ้ย
หลังลง
แบบนี้
โอ
หลังลง
โดดมาปูชิวน็อก
้ย
Ezqelusia ไซบอนทีตายวงไป Duckmanz น็อกเซฟปูชิวเหมือนกัน
ยังไงเรียบ
โอ้
สว
ร้อย
ย ตายวง
MiTH ครับผม14 คิว
สุดยอด
โอ้โห โดดขึ้นมาอยู่อันดับที่7เลยครับ
โอ้โห